ตรดีเลย เพราะผมคิดว่าตอนแรกผมคิดว่าผมน่าจะไม่ได้แล้วใช่ไหม ผมจะไม่ได้ดอกสีน้ำเงินแล้วใช่ไหมแต่สุดท้ายทุกคนช่วยผมไว้ ผมก็เลยยังได้ มาขอบคุณทุกคนจริงๆเดี๋ยวผมจะต้องไปไปที่ ไปในตอนเช้าที่ที่จะต้องอยู่ในตอนเช้าเลย อันนี้ศูนย์ พี วี พี ผมไม่ได้จะมันผมไม่ได้จะมา พี วี พี สักหน่อย King Forest นี่แหละ แถวนี้นี่แหละที่อาจมีเกิดคือถ้าถ้าผมนี่ผมจะต้องใช้อันนี้ นี่ที่หลังผมจะต้องระวังและเพราะผมมีดอกสีน้ำเงินละ กว่าจะหาเจออ่ะมันยากมาก ดวงอาทิตย์ขึ้นยังดวงจันทร์ยังไม่ตก มันก็ยังไม่มัน แถวนั้นอีกด้วย เรียบร้อยดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว ขอให้มัน drop เถอะ ขอให้มัน drop แถวๆนี้ ไม่ drop ตรงนี้ เขาจะ drop ตรงไหนนะ เออ ทำไมทำไมมันช้ามากเลย มันช้าตอนตกนี่แหละครับเออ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  ผมอย่าแปลงร่างนะไม่งั้นเดี๋ยวเขารู้ว่า ว่าผมผมใช้พระตื่น แต่ที่เขารู้ได้นะฮะเพราะว่า ใครคิดสังเกต วี สอง เนอะคฤหาสน์แห่งหนึ่ง โอ้โหคิซึเนะ ตบ ตบกับผลอะไรอยู่ก็ไม่รู้ โอ้ชีต แต่อย่างน้อยผมก็ไม่ได้ไปยุ่งกับสถานการณ์แบบนั้นนะฮะ ขอได้สีแดงเฮอะเร็วเร็ว สีแดง drop เกิดแถวนี้เฮอะ เฮ้ยเหมือนสีแดงเกิด เฮ้ยอย่ามาตบนะตอนนี้ ตอนนี้หายแล้ว เรียบร้อยได้ละ รีบไปเลยจ้า รีบไปเลย เฮ้ย มันตบกันแถวนี้ซวยละ อย่าตุยนะผมมาอย่าตุยนะ ผมจะต้องสู้ๆเพราะว่าผมจะได้ทำเผ่า วี สอง แล้ว ผมก็จะได้ลงน้ำแล้วไม่ เฮ้ยอย่าอย่าใช้อย่าใช้นี่นะลืมไป เดี๋ยวผมตุย ผมจะต้องห้ามแปลงร่างเด็ดขาดเพื่อไม่ให้เขารู้ตัวตน นั่นเดี๋ยวเขารู้ตัวตนแล้วผมซวยเลย นี่ผมจะต้องเปิดตรงนี้ดูเสมอ เปิดเปิดเปิดดูไว้ เฮ้ยดอกที่สามยังไม่มาเลยเหรอ เร็วดอกที่สามดอกที่สามมาเร็ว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  ดอกที่สามเกิดเกิดเร็ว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  summon summon เฮ้ย summon เร็ว เร็ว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  summon summon เร็วเร็วเร็วรีบรีบ summon เอ้ย เร็ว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  เร็ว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  ขอให้ได้เถอะเร็วเร็วเร็ว ขอร้อง please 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 โอ้โห ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้สักทีอะ ท้อใจ โอ้ยมันช่างท้อใจซะเหลือเกิน ท้อใจเพราะว่ามันไม่ drop เนี่ยแหละครับ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ drop ผมจะท้อใจแล้วจริงๆอ่ะ ดอกสุดท้ายเร็วๆ ดอกที่สามจงเกิด จงปรากฏเถอะ สงสัยผมต้องแปลงร่างแล้วจริงๆในการทำเผ่า ผมจะต้องใช้สูตรนี้ เพื่อตามหา รีบแปลงร่างกลับดีกว่า ผมกลัวผมกลัวหายเลย หายที่แบบผมโคตรเครียดอะ เฮ้ย เฮ้ยยังไม่ drop อีกเหรอเฮ้ยทำไมมัน drop ยากเย็นจังเลยอะทุกคน เร็ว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 ถ้ารอบนี้ได้นี่ผมจบคลิปแล้วเร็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 ว เร็วเร็วเร็วถ้าผมได้เมื่อไหร่ผมจะจะรีบไปอันนี้แล้วผมก็จบคลิปเลยเร็วเร็วเร็ว ตอนนี้ผมใกล้จะได้เวลานอนแล้วเร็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 ว ช่วยผมหน่อยทีขอร้อง เออทำไมไม่ได้ บอก มา เออเสียใจอ่ะ แต่ตรงนั้นมันก็เคลือบฮาคิอีก ตรงนั้นมันก็กลัวตาย โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันน่าจะต้องทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะ เฮ้ย ผมอยากให้มัน drop อุตส่าห์วันนี้โชคดีนะเนี่ยอุตส่าห์ได้ ได้มาสองอันแล้วเหลืออีกหนึ่งอันก็คือตีจากพวกนี้ ทำไมมันยากจังเลยอ่ะ ตบพวกนี้ดูดิเผื่อมัน drop มันก็ drop นะพวกเนี้ย แต่ บอสมันก็มี ที่บอสมันไม่ drop หรอกนะครับแต่พวกนี้มัน drop พวกลูกกระจอกเนี่ยผมผมก็เลย รีบเลย รีบตีพวกเนี้ยเพื่อให้มัน drop เร็ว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  เร็ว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  นี่เหลือ เหลือหนึ่งอันเองเออ บึสบึสบึส อันนี้ผมจะได้ skill ต่อไปแล้วเนี่ย เฮ้ยไหน แล้วผมยังไม่เคยตีตัวนั้นเลย ลองตีดูนะ เออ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  ไม่ drop อ่ะมันไม่ drop เลยอ่ะสักตัว บึสบึส อุ้ย มีคนตบกันใกล้ๆแถวนี้ด้วย แค่เขามาโดนผมนี่ผมแตกแล้วนะ โอ้ ตรงนี้เขาไม่ไม่ฆ่าผมอ่ะ รีบหนีเลย ไม่ทำอะไรอ่ะ เออหนีไปแล้ว ทำไมผมไม่ได้อ่ะผมอยากได้ อยากได้เอ้ยได้แล้ว กว่าจะ drop ก็ drop สักที แล้วก็ เย้ baby ไหนลองดูสิว่า ว่าผมลงน้ำได้ยัง ลงน้ำแบบเลือดไม่ลดเลย เย้ ทุกคน เย้ในสุดผมก็ทำภารกิจสำเร็จ ฮู้ นึกว่าจะไม่รอดแล้วเรา เอาทุกคนแม่ผมก็ต้องห้อง บอกตัวรันเพียงแค่นั้นก่อนนะครับ แล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพ่อลูกแคสเกมมาด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย